ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวอีสานและพี่น้องเด้อวันนี้มาติดตามแนวทางแม่เสมอ เนาะงวดที่ผ่านมาออกไปล่าสุด เนาะบน 395 เข้าเต็มๆแล้วก็ล่าง 43 ก็เข้าเพราะฉะนั้นพี่น้อง แม่เสมอครับผมเข้ามาหลายงวดติดแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาติดตาม ต้องงวดน้ำกันรอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม
สวัสดีค่ะ
แม่อย่าเป็นทางการครับพี่น้อง
สวัสดีวัดชุดจอแม่สวัสดีวัดถุนะโอ้ยหลายจอ
จ้า จ้าหวัดดีหวัดดี หลายจอ
ครับหลายจอมือนี่นะครับเนาะ มา
สวัสดีแม่
คนดังหนองตะไก้
น้ำอ้อยบ่น้ำอ้อย
เสมอ
โอ้
ประกาศขายน้ำอ้อย
เออ เป็นจังไหนก็ได้ยินข่าวว่า
ถอยมาครับถอยมา
แตกทั้งบนทั้งล่างสิแม่
จ้า อันพ่อบ้าน มากที่สองพอ กันออกที่สองได้เป็นแสน
โอ้
กันออกที่สองเพราะวันนำแต่ที่สองก็เลยว่าเอาที่สามกันนอกไว้กันหน้ากันเลยว่าจั่งซี้
โอ้กันนอก
ได้40ตัว
โอ้
ขนาดกันนอกนะ
จ้ากันนอกไว้ บัดนี้
เออ
ตัวอันตัว95นั่น
อ่ะ
ก็ได้40
โอ้
เกือบ100ตัวเลยเนี่ยพี่น้อง
40ตัว
เกือบแสนเนี่ยแหะ
ก็
เกือบแสนแหละ
แสนแล้ว
40,000 อันใต้บนล่างก็ได้อย่างละ40,000
เพิ่นฟัน โอ้
เขาว่ามันเต็ม
ครับผม
เออ
โทษสร้างเขาว่ามันเต็มเขาเลยปันให้เจ้าหนึ่งเขาปันให้
อ่า อ่า
เออ
10ตัว
เออ
10ตัวแล้วก็ได้ มือหนึ่ง
เฮ้ยว่ายังไงนี่แสนเลยเดี๋ยวตัวนี้
อ่า อ่า
บึ้ม
อ่า
เก้าหาบึ้มอีหลีตัวนี้
ว่าท่านถึงว่าท่านถึงแสน
อ่า
งวดรุ่น อันงวดรุ่นพนละคันเพิ่นให้อะ
อ่า
เออแม่นอยู่แม่
เพิ่นปวดภัยก็จังสิว่า
เออ
โอ
กาพ่อได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
้
อ่า
มื้อเช้าก็ไปวัดก็ไปร่วมบุญร่วมทานนำเพิ่นอยู่
ครับผม
วันพระ
อืม
อืม โอ้บ่แม่นอันเขาเจ้าถามเบิดวัดติแม่
โอ้ยก็เจ้าถามวุ่นๆ
โอ
อืม
เนาะเพ้ราะว่าอัน43นี่ก็อยู่มอไซค์
โอ้
จ้านี่
ทะเบียนนี่แหละพี่น้อง
ทะเบียนรถนี่
อืม
อืม
เพราะว่ามันออกดูงวดก่อนออกทั้ง3ตัวเลย
อืม
เออ
อืม
อืม
เอา
เออหก
ออกสามตัว
643
เออ
มันออกงวดก่อนงวดก่อนก่อนพุ่นละบ่แม่นงวดแล้วมา
ครับผม อืม
โอ
บางหนึ่งเด้งวดก่อนก่อน
้
โอ
มันเคยออก้
ป้าโทษ ขั้นนี้
ก็เลยน้ำบีบ
จ้าคันนี้ล่ะ
งวดที่แล้วกับ63ได้ยกพันนี่บ่
จ้า
เออ
บ่63นั่น63เพราะมันได้อยู่คันนี้ดอกคือว่าเลขมันมา3 ก็เลยไล่หลัก3
อ่า
อืม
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 ก็บ่ถิ่มเก่าคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ก็บ่ถิ่มเก่าคือเก่าว่า
อืม
เขาเจ้าว่าเนาะดวง
อืมมันอยู่ขึ้นกับดวงเนาะแม่เนาะ
เพิ่นว่าดวงปีนี้ขึ้นเพิ่นว่า
อืม
โอ
จั่งซี้
้
อันคนวันอังคารดวงปีนี้ขึ้นว่า
แม่เกิดวัน
นี่
ซั่นว่า
อังคารบ่
วันอังคาร
ปะโท
อืม
เกิดวันอังคาร
ดวง
ได้ทุกงวด
ปีนี้เป็นดวงของแม่เสมอ
ก็ว่าถืออีหลีเนาะ
เออถืออีหลีถือมาเดี๋ยว
อ่า
ถึงมาตั้ง 98บ่
คักอยู่นะ
เออ
5443ตัวกระแตกอีก
เออ
เออ
ตะกี้ บ่มีจังซี่
จักงวดแล้วแม่จักงวดซ้อนเลยก็เลย
มาตั้งแต่ 98พุ่นล่ะ
ที่
จนนับหลง
มาตั้ง 98 พุ่นล่ะ
แต่ก็นับลงคือกันพี่น้องไปนับลง
ก็ถือเล็กๆน้อยๆมาหั่นล่ะก็บ่ได้ถือว่าหลายถือ
เออ
ค่ะ
4,000 5,000ไปจังซี่
อ
เออ
นะ
แต่ว่าช่วงหนักๆมีช่วงนี้หนัก
จ้ามีงวดนี่ล่ะ
อ่า
กันงวดก้อนๆตะปีไปนี่แสนเทิน
เออ
คือเป็นแสนเทินแต่พุ่นน่ะแต่ว่าโตมื้อนี่ล่ะมันเคยออก
อืม
94 95นี่ล่ะเคยออกเออก็เลยซ้ำไว้เพราะว่า
อ่า
แสนเทินเพราะมันเป็นอย่างตีผัวก็ซื้อเมียก็ซื้อมันก็เลยร่วมกันมันได้หลาย
โอ้
ได้แสน
อืม
ถือกันเลขพาเลขเสียหมดนี่ก็ถือหลาย
โอ้
เมื่อวานผู้ใดเพิ่นว่ายายเหมือเสมอซื้อเลขดีผู้ใดก็มาหามาหาเนาะ
เออ
มีแต่ผู้มาให้มาอุดหนุน
เพิ่นไหนก็ว่ามาซอยแน่ซอยแน่ก็ซอยเพิ่นไป
อืม
โอ้แต่ว่าได้ข่าวว่ามันขึ้นไปเลยกว่าแม่
ฝันเด้อเด้พอ
ไอ้ยา
ฝัน
ฝันเรื่อง
ฝันว่า
ครับผม
ฝันว่าบ้านหมู่บ้านนั่นเขามีงาน
เออ
เขามีงานจะเป็นงานอีหยังแต่บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากับเจ้าเจ้าเพียวันนี้เลยไปกับพ่อใหญ่ไปกับพ่อใหญ่บัดนี้ บ้านเขาเจ้าก็เจริญอยู่ดอกบัดนี้เด็กน้อยซุ่มหนึ่งนางอยู่โต๊ะมาหินอ่อน
อืม
เด็กน้อยซ้ำบักลาผู้ใหญ่หั่นล่ะซ้ำเสียบ่นุงจักคน
โอ้
เสียบ่นุงจักคนนางอ้อมเตียงจนเขาสิมาขาหลาน
บ่ใส่เสีย
เด็กน้อยสิบ่เคยเห็นหน้าจักคน
ที่
ไม่ใช่เสีย
บ่ใส่เสียเด็กน้อย
บอกง่ายๆนี่เป็นผีทุก
ผีอีพอ
โอ้
หน้าจังสิกระแต้มแม่
ที่
แต้มจังซี่แม่คือจังเด็กน้อยเขาสิไปเข้าค่ายเขาแต้มหน้าแต้มตาดำๆแม่
โอ้เขาพางตัว
เอ
ข้างตัว
ยางเออเขาพางตัวนางข้างนี้ก็เต็มข้างนี้ก็เต็มมันมีไม้หินอ่อนเนาะมันมีซีดในด่านเนาะข้างนี้ก็เต็มข้างนี้ก็เต็มนางบัดนี้เขาบ่เว้ากันเด้
อ๋อ
เขาบ่เว้ากัน แต่ว่าเขาสิมาฆ่าผู้หลานชายผู้นี้
ที่
เออ เขาสิมาฆ่าบัดนี้ ผู้แม่ใหญ่นี่ก็เลยว่า มันเป็นหยังสูมีเลี้ยงมีเล่าหยังกัน
เออ
ย่างไปถามเลย
เออ
ย่างไปถามสิไปบอกพ่อบอกแม่มัน
อืม
ว่าเป็นหยัง
เออ
เด็กน้อยหมู่นี่มันมีเลี้ยงมีเล่าหยังกัน มันจังสิมาฆ่าหลานข่อย
เออ
ไปหาเด็กน้อยหมู่นั่นสูเป็นหยังสูมีเลี้ยงมีเล่าหยังสูยังสิมาฆ่าหลานยายก็เลยว่าสิเขาก็บ่ปากนี่พอบ่ปากแต่เหลียวเบิ่งหน้าเหลียวเบิ่งหน้าบ่ปากกูสิไปหาพ่อกับแม่สู
เออ อืม
กูสิไปบอกพ่อแม่สูให้รับทราบก็เลยว่าจังซี่
อื
โอ้
ไม่ฝันเลยจะแม่
รอสิแจ้งนี่เด้นี่
อืม
วันนี้
ฝันคนที่แจ้งนะ
คนที่แจ้งนี่
ไอ้ยา
ฝันได้จำคักแบบ
อืม
บัดนี้ สวยมากสวยมาก
เป็นไงบัดเนี้ย
สวยมากสวยมากเด้บัดนี้มีแตะกระดูกผู้เตียง
โอ้
ตั้งพอเล่นขึ้นไปนานเขาเอามันไปใส่ละเด็กหน่อยมู่นั่นได้วางสิ
มีแต่กระดูก
เออมีกระดูกแบบคือจังหุ่นปั้นเฮานี่แม่
อันทุ่มนั่งวะน่ะ
เออ เป็นหุ่นปั้นน้อยเป็นปูนนั่นแหม่พอ
โอ้
ข้างอยู่น้ำมันนี่อยู่น้ำเตียงน้ำเตียงน้ำหมองเขานั่ง
เอาโอ้ง่ายๆกุมารทองที
จากมันหลายคน
นี่
อืม
ข้างนี่กระเต็มข้างนี่กระเต็มข้างนี่กระเต็มมันมาหินอ่อนไอ้ยาค่ะพอเลยขึ้นไปนั่งเอ้าเป็นอีหยังก็เลยวางสิ
เออ
บางนึงมันคือนั่งกันหลายๆอยู่นี่เบิ่งกันหน้าก็เลยขึ้นไปเทิงปังก็เลยไปนั่งก็เลยไป เป็นคอรอแคแลน่ะแม่เทิงปังอ่ะแม่ก็เลยว่าเอ้า แม่นอีหยังแม่นรูปปั้นอีหยังเป็นคอรอแคแลรูปปั้นปูนแม่
ครับผม
ปูนนั่นแม่
เออ
เออ เอาบ่น่ะว่า แม่นคนแม่นผี
เอ้ย
สวยมากมันหายไปหมดเด้
เออ
มีแต่แนวเก่าๆอยู่หั่น
เออ
เออ
ง่ายๆของ
เตียงเก่าหมด
เออ
มาหินอ่อนกับเก่าๆดำๆเก่าๆ เออ มีเฮียนหลังหนึ่ง ขายของอยู่เลาะนั่นล่ะ
รถไฟสิมาพี่น้อง
เออ
มีเฮียนหลังหนึ่งกันขายของที่จังสร้างทางรถไฟนี่ล่ะ
เออ
ไปมันคืออยู่ไกลวัดบ่แม่นอีหลีติ
นึกออกแล้ว
เออนึกออกแล้วเด้อมีเฮียนหลังหนึ่งอยู่หันขายของอยู่หัน บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันจักเที่ย บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเที่ยมันกำลังกวด ทำความสะอาดเอาอันแนวตัก ปัดกวด ข่อยเว้าหยังมันก็บ่ฮู้จักอีนั่นน่ะผู้หญิงผู้นั้นมันก็บ่ฮู้จัก
บ่เป็นเฮือนหลังนี้บ่แม่
จัก ขายของอยู่หันมันกำลัง บ้านสั้นเดียวบ้านสั้นเดียวขายของคือจังแม่ได้มาติแม่พวกอันนี้มา พวกอันขายของอยู่บัดนี้ ข่อยก็เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งอีนางนั่นข่อยก็เว้าไปมันก็บ่เว้านำข่อยมันก็ฆ่า กวดตั้งแต่อันนี้ ข่อยก็มากำม่วนก็น้ำโตะตังนี่ล่ะน้ำเด็กน้อยพวกนั้นมันหายไปไส วางสิ บัดนี้มาเลี้ยวตะกี้เลี้ยวเบิ่งอีนั่นกวดเฮียน
อืม
บัดนี้พอเลี้ยวก็มาเด็กน้อยพวกนี้หายหมดล่ะ ช่วงมันสิไปหนามันไล่เด้
โอ้
หนามันแต้มแต้มนี่เป็นไล่
ส่วนน้อยๆนี่นะบ่
เดี๋ยวเบิ่ง เออหัวโลนหมดเด้
โอ้
หัวโลนหมดแล้วก็เสียบ่นุ่ง
เออ
เสียกับบ่นุ่ง ข้อยก็เลยว่าเอ้าว่าซั่นว่า กูว่าสิไปหาพ่อหาแม่มันน่ะมันหายไปไสล่ะเลยว่า มันมีเรื่องมีเล่าวหยังมันจะสิมาฆ่าลูกฆ่าหลาน
เออ
ข่อยก็เลยว่าข่อยก็เว้านำคนก็บ่หลายเด้ ว่าคนบ่หลายคนบ่ไข่มี
ในฝันน่ะบ่แม่
ในฝันน่ะนะ คือจังไปหยังบุ
เออ
บ้านกับบ้านห่างๆกันเด้ บ้านห่างๆกัน บ้านห่างๆกัน
ไปเจอไปเมืองบ้านอันเมืองบางบดบ่เนาะ
เออสวยมากมีบ้านหลังนั้นหลังเดียว
อืม
บ้านหลังนั้นหลังเดียว
บัดนี้แม่ตีไปจังได๋
โอ้ยตีเบิ่งข่อยก็ว่าข่อยศูนย์เด้
เออ
ข่อยไปด่าข่อยสิไปด่ามัน
เออ
ไปซี้หน้ามันว่ามันเป็นหยังมีเรื่องมีเล่าวหยังกันยังสิมาฆ่าลูกฆ่าหลานนั่นอันใหญ่ก็เลยว่า
เออ
สูเป็นอีหยังกันก็เลยว่าจั่งซี้ ไปยืนเว้ากับเขาจังเสียเขาก็นั่งอยู่โต๊ะหินอ่อนจังเสีย
เออ
อืม
เออ
ไปยืนเว้ากับเขาจังสั่น บัดนี้มันก็แต้มหน้า
อืม
อืม
เสียบ่นุ่งจักคน
อืม
ซุ่มเด็กน้อยนั่งอยู่หั่นนะ
ซุ่มเด็กน้อยนั่งอยู่หั่นละรุ่นบักลานี่ละร
เออุ่รุ่น
นบักลากับรุ่นบักอันน้อยข่อยนี่ละ
โอ้รุ่นเดียวกันอีก
นั่งจ้านั่งผู้น้อยผู้ใหญ่น่ะนั่งเต็มเลยน่ะนี่
โอ้โต๊ะนั่นโต๊ะหินอ่อนนั่นวงกลมบ่แม่
โต๊ะไม้หินอ่อนนั่นน่ะ
เป็นวงกลมบ่
มันบ่เป็นวงกลมมันเป็นจังซี่ล่ะ
โอ้เป็นสี่เหลี่ยม
โอ้
เออเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่ล่ะ
โอ
จะว่าแม่ศูนย์ติ
้
ศูนย์มา
อืม
เออ
ศูนย์มาก่อน
เออ ก็เลยว่าสิมา ว่ามาด่ามันนั่นล่ะ
เออ
เอาเพิ่นสิซื้อน้ำอ้อยติมาแม่ละมาขายแม่
เออ เอาขายน้ำอ้อย
จะขายน้ำอ้อยก็ได้แม่เด้อ
อ่า
พูดบรรยากาศพี่น้อง
คนเดียวคนเดียวคนเดียวบรรยากาศ
พูดบรรยากาศแอนคึกคัก
แดนเลย ขนาดว่าอยู่ข้างทางสั่งได้เด้อครับพี่ครับ
อืม
เออ
ไม่ต้องลงจากรถ
ไม่ต้องลง
เนี่ย
มี
ป้าโทษ
โอ
พนักงานรับส่ง
จับยกเล้ย
แต่ตอนใหญ่เลยวะลิ
เออ
โอ้
เพิ่นจับยกเลย
เออ
ธรรมดาต้นนี้
เออ
หน่อย
เออ
ระวังรถนะฮัม
บ่ต้องลงรถ
บ่ต้องลงรถ
เออสามารถนั่งในรถ
ครับ
สั่งได้เลย
สั่งได้เลย
เอิ้นเฮาก็ถือไปให้เพิ่น
อ่า
เออ
อ่า
บริการ
อืม
รถ10 ล้อก็คือรถใหญ่
ยกมือมา
อืม
ไอ้สัญลักษณ์มา
มาครับ
เออ
ป้าสาธุมีแต่เงินบ่ได้ตีเด้อน้อยๆก็บ่ตี
อืม
<laughs> เออ
น้อยๆก็บ่ได้ตีเอามือ
เออ
เอาเวิร์ด
บ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพาให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน
อืม
เออ
อืม
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
ครับบรรยากาศ
บัดนี้แม่แปลเป็นตัวเลขแนวทางจังใดเนี่ย
แม่ ก็เลยแปลว่าเด็กน้อย
เออ
ครับ
เด็กน้อยมันต้องเป็นหนึ่ง
เออ
หนึ่ง
หนึ่ง
มันต้องมีหนึ่งเพราะว่า
หนึ่งมา
อ่า
เด็กน้อยเป็นจุ่มหนึ่งเลย
โอ
อ่า
้
มีแต่เด็กน้อย
อ่า
ครับ
ผู้ใหญ่สิมีแต่แม่นี่ผู้เดียวกับอีนางกวดเฮียนอยู่หั่น
อ่า
เออ
อ่า
กวดอยู่หั่น
เออ
นิดหน่อยตีเป็นหนึ่ง
มีหนึ่ง
เป็นหนึ่งอยู่
เออ
ครับ
อ่า
แต่ว่า มันตายแล้วมันสิบ่เป็นศูนย์ติ
อ่า
ไอ้ยา
มีศูนย์
ฮะ
มีหนึ่งมีศูนย์
ผี
เออแต่ว่าตีน้ำกัน
เออ
แต่ว่า เอ้า คือฝันจังซี่
อ่า
อืม
มันฝันมันเพิ่นมาให้เลขคือจังใด
เออ
อืม
อืม
สันเด้ได้ว่านี่จังว่าคิดไปอยู่
ตองวดเลย
ต่องวดได้พอ
อ่า
อืมบ่
เออ
สิบ
ตกเทน
เออบ่ตก
สิบตัวเดียวขอรอ
นี่ละนี่ละ
เออ
10อยู่แต่ว่า
อ่า
มันสิบ่แม่นตัวนี้
อ่ามันสิ
เออ
คิดว่า
เป็นตัวไหนบาดนี้
เออ
มันสิบ่แม่นตัวนี้มันสิมาบังเฮาอยู่นี่
เออ
อืม
ที่
แต่ว่าขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่
อืม
อันมื้อเช้านี่ก็ไปวัดก็ตักบาตรหยาดน้ำให้เพิ่นไปอยู่ดอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าที่
โอ้ถ้าบุญให้ละเจ้
อืม
อันสัมภเวสีทั้งหลายผู้เฮาบ่ฮู้จักเนาะ
ครับ
ครับ
ก็หยาดน้ำไปให้เพิ่นฝากไปนำแม่นางน้อยธรณี
อืม
ให้รับเอาเด้อตกทุกข์อยู่ก็ให้พุ่ม
อืม
มุมทุกข์ถึงสุขซั่นดอกว่า
อืม
อืม
มาขายน้ำอ้อยก็มาหากินหาอยากซั่นดอกว่าให้ซอย
เออ
อืม
แน่เด้อ
ครับ
แม่นี่ศูนย์ติ
ก็เลยว่าจังซี่
อืม
ผู้เฒ่าสิบ่ตีไป40บ่ หรือจังหน่อยหรือแม่ว่าจังได
มันฝันหน่อยๆค่ะนี่
เออ
เออ
มันฝันแต่ว่าเด็กน้อยจุ่มนี่แต่ว่าไปกับพ่อใหญ่จะไปหยัง
เออ
ขอต้นมันน่ะหมู่บ้านหมู่นั่นกับบ้านห่างๆ
เออ
เออ
เป็นบ้านห่างๆเบิ่งขับไก่ขับข้าวคือจังสี่ล่ะ คือจังสี่ล่ะ
อืม
อืม
จังสี่เพิ่นก็จังสี่อยู่แม่นบ่
เออ
อืม
บ่แม่นสิอยู่ในวัดติบ่แม่
หมู่บ้านห่างๆ
เออ
10ตัวเดียวก็รอ แต่ว่าแม่แล้วครับว่ามันสิบ่เป็น10แล้วว่ะ
บ่แม่น
เออ
มันเด็กน้อยหลายคน
เออ วัดนี่หลานแม่เนี่ยอายุหลายปานใด
ไอ้ใหญ่นั่น
เออ
ไอ้ใหญ่เนี่ย15
เออ
15
เขาสิมาตีผู้นี้
ม .3 เขาสิมาฆ่าบักนี่สิมาตีบักนี่แต่ว่าบ่ทันตี
โอ
แต่เขาสิมาหาเลี้ยง
้ โอ้
จักผิดใจกันแต่ยามเหิง
อืมอืม
อืม
เขาว่าเขาสิมาฆ่าบักนี่มาตีบักนี่
เออ
อืม
เขาคนหลายเขาเอามาหมดเลยนี่
อ๋อ
จุ่มนี่
เออเออ
มานั่งเบิ่งนั่งซ้อมผู้นี้
อืม
ว่า ผู้นี้เป็น ว่าเป็นหลานข่อย
เออ
เป็นหลานข่อยมันเป็นเลียงเป็นเล่าหยังก็มันเขาจังสิมาขาเมืองผู้แม่ใหญ่ว่านั่นน่ะ
อืม
ผู้นั้นก็บ่ปาก
เออ
ของข่อยก็บ่ปาก
เออ
อืม
ทางนี้ก็บ่ปากหมู่นั่งอยู่เตียงนี่มิตร
เออ
ซ่อมเบิ่งซ่อมเบิ่ง
อืม
แต่ว่า
15บ่
มันได้ 15 ปี
นิดหน่อย
เออ
มาของข่อยนี่
นิดหน่อย
เออ
อืม
แต่ว่าไปนำกันอ้ายกับน้องไปนำกัน
บัดนี้ เออ
แต่ว่าเขาสิมาฆ่าบักอ้าย
เออ
อ่า
เนี่ย
015บ่
แต่ว่าแม่นี่ศูนย์แล้ว
ศูนย์มาเลย
เออ
อืม
ศูนย์มาสิมาด่าคักๆละสิไปบอกแม่
เออ
อืม
มัน
อืม
บอกผู้ปกครอง
ครับผมอืม
วางสิเกิดในอันนี้ว่าน่ะ
อืม
อืม
พ่อแม่มันเป็นผู้ใดก็เลยวางสิกูสิไปบอกพ่อกับแม่สู
เออ
อืม
ก็เลยว่ามาเว้ากับเขานี่ยืนเว้ายืนสิเขาก็นั่งเต็มโต๊ะอยู่นั่นนี่เต็มโต๊ะ
เออ
อืม
อยู่ทางข้างนี้ก็เต็มข้างนี้ก็เต็มข้างนี้ก็เต็มนั่ง เสียบ่นุ่งจักคน
อืม
อืม
เด็กหน่อยกำลังพ่อว่องๆนึงนี่ละ
เออ
พ่อว่องๆขับรถแอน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 
อืม
ละบ่ฟังฟ้าฟังไฟนี่รุ่นนี้ละ
<laughs> เออ
เออ
กำลัง14 15เดี๋ยวแล้วติ
เออ14 15นี่ละ
อืม
นี่ละรุ่นนี้ละว่องๆนี่ละซุ่มแสดงการดากนี่ละ
อ๋อ
เออ
<laughs>
โอ้ซับใหม่
เอาแม่ฟันเป็นตัวไหนนะแม่เอาเบื้องต้นเบื้อง
เออ ได้ซับใหม่
แต่ว่าคันมักหนึ่งติ
ต้น อ่ะ
คัน14 15นี่ละ
อืม
งวดวังหนึ่งหันห้ามันบ่ออกห้ามันบ่ออกงวดนี้
1415
โอ
เออ
ไอ้ยา
้ตามเลย
อืม
1415
บัดนี้ไปวัดมื้อเช้านี่พระอาจารย์แก้
เออ
อ่ะ
ความฝันแม่เหมอ
เออ
แก้ความฝันให้แน่ปะนั้นมา
เออ
อืม
ฝันว่าไปรับเสด็จ
โอ้โธ่
โอ้
พระอาจารย์นี่
อืม อืม
ฝันว่าไปรับเสด็จ
ครับ
งวดบางหนึ่งเราก็ฝันว่าเราได้เหรียญโลหะเด้
เออ
อืม
แม่นอีหลีอยู่
เราได้เหรียญโลหะ
เออ
อืม
เราไปตีใส่005
เออ
05ตัวใดบ่เหรียญบาทเหรียญเก่าแหมรอหาพะนะ105แล้วตี
อันนี้ก็1415
อันนี้ก็ว่า1415นี่ล่ะคันแม่นเลข3ตัวก็เอา0ใส่ซะ
เออ
14
เออ
015
เออก็05 04คือเก่านั่นล่ะ
ก็เป็น05 04
ศูนย์ใส่3ตัว04
แต่ว่าหามันเข้ามาแล้วเด้
แม่
หามันเข้ามาเลยเด้เพราะว่า3มาแล้ว2งวดแล้ว
เออ
3 9 5 บ่
04 05
แม่น
เออ095บางหนึ่งข่อยว่าเก้ามันต้องยั่ง
เออ
แต่ว่าศูนย์นี่บ่ศูนย์งวดบางหนึ่งหั่น
เออ
บ่ศูนย์
มันต้องมาสูงกว่านี้
มันบ่ศูนย์อีหลี มันบ่มีอีหลีศูนย์แต่ว่าข่อยบอกพอไว้039ข่อยวางสิเด้มาที่แรกได้นี่
แม่น
เออบัดมางวดสองจังว่า859เพราะว่ายายแปรน่ะตีเป็น8
เออ
เออ
แม่นอีหลีเนาะ
เออ
บักม่วงตีเป็นห้า
ยายบอกม่วงตีเป็นหากองนั่นก็ตีเป็นเก้าอีพอ
เออ
ข่อยว่าพ่อไหวได้บ่น้อพ่อไหวได้บ่น้อ
บักม่วงเป็นกอง
เออกองตีเป็นเก้าบักม่วงเป็นห้างวดก้อนข่อยได้5995เขาให้ข่อยเครื่องเดียว
เออ
หาบไหมเลขหาบไหม
เออ
ข่อยหาบบักม่วงไหมงวดก้อนงวดปีแล้วมา
เออ
จะมาหา995ข่อยเคยได้
เออ
แต่แสนพุ่นน่ะ
โอ้
อย่างละ30ตัว40ตัวข่อยซื้อข่อยเลขซื้อเลขหน่อยบ่เป็น
เออ
ใจไง
แม่นแม่น
ใจไงแต่ว่าซื้อเลขยาย
เออ
ซื้อเลขยาย
แต่ว่า
ยาย
43มันก็เว้าถึงอีหลีมอไซค์คันทั้งหลัง
แม่น
ก็เว้าอยู่ว่า43เด้อมันเลขรถคันนี้มันเคยออกดูเลยว่าบางหนึ่งมันเอาศูนย์มาใส่
แต่ว่าแม่นี่ฝันตอนที่แกล้งนี่แหละติ
รอยที่แกล้งนี่
โอ้เด็กต้องหมดพอดีเนาะ
ก็ตอนที่นอนได้ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่เฮาได้หยังไปวัดระหว่างสิเจ้ามาเขาหรือตีเท้าเบิ่นว่าเออมาแล้วเฮาได้หยังไปวัดละเฒ่าพอดีเฒ่าแปลนเราเลยหมกหยวกใส่ไก่ก็เลยสิเอาไปวัดเออแนวกินเอามาแต่น้ำเฒ่าแปรแล้วฝากไปวัดหมกหนึ่งเด้อเฒ่า
จำได้แล้วผู้ซื้อว่าแปะมาอีหลีแปดเนาะแม่เนาะ
อืม
ฟังแล้วโอ้ขนหัวลุก
งวดนี้งวดนี้
เฮ้ยเนี่ย
งวดนี้แต่ว่าอย่าถิ่มแปดเด้อ
ฮะ
แต่หาครูมันใส่อย่าถิ่มแปดเพราะว่า5 5 9มันสิไปน้ำกันเด้8 9 9มาหามันไปน้ำกัน
แปดมากคือเก่า
เออ
อันแม่ก็ยืนยันครับเนาะว่าคันฝันเห็นแบบยามใดแปดมาอีหลีเด้ออันนี้จำได้แล้วมาพ่อ
แปดต่อแปดเรามาเป็นแปดบ่เป็นหยังเป็นแต่แปดต่อแปดนี่
04 05
405ละพอบางหนึ่งมันมาแห้งจนเขาบ่ขาย
ตี
มาแรงอีหลีแม่จนว่าราคาสะเทือนเลย
950เนาะเออนั่น0 1 อัน150จนเขาบ่ขายงวดบางหนึ่งอ่ะ150นี่จนเขาบ่ขายบัดนี้ข่อยเลยวางสิ จังใกล้ๆมือจังค่อยมาอีก
เออ
เพราะว่างวดนี้
มายามดูดอกแม่ก็อยาก
จ้า อันพ่อใหญ่เกิดว่า
ได้เวลาหรอบ่ได้เวลาไป
เขียนคือ10
แต่ว่า
140
อาจารย์นี่อย่าเฝ้าลงอย่าเฝ้าลงหาได้ฟังของความฝันอาจารย์
อืม
อาจารย์วางซี่
ฮะว่างไหนไหม
แต่ว่าเข้ากันอยู่เด้
พี่เอาอย่าเข้า
เราสิไปรับเสด็จ เราสิไปรับเสด็จบัดนี้เราไป
อืม
ไปสิไปรับเสด็จมือถือละ iPhone 15
โอ้
iPhone 15
เออ iPhone 15
วางสั่น
มันเสีย มันเสีย
อ่า
เสีย
แล้วเลยย่างหาย่างหาเลยไปพ้อผู้หญิงสองคนยืนอยู่
ผู้หญิงสองคน
เออผู้หญิงสองคนยืนอยู่
อืม
ใส่เสื้อขาว
อืม
ยืนอยู่
อืม
ผู้หญิงแล้วกันสองคนกับว่าสิมารับเสด็จ
เออ
อาพระอาจารย์ว่านี่แล้วเห็นผู้หญิงสองคนนั่นก็เลยถามว่าเห็นมือถือเราบ่
โอ้
สองผู้หญิงผู้หญิงสองคนเลยว่าบ่เห็น
อ่า
พระอาจารย์เลยว่า เดี๋ยวสิย่างกลับขึ้นไปหาอีกอยู่ว่าซั่นว่า
โอ้สิย่างกลับขึ้น
เออสิย่างกลับขึ้นไปหาอีกอยู่
ครับผม
ผู้หญิงสองคนนั่นก็ยืนอยู่หันละเราเห็นผู้หญิงสองคนดิผู้หญิงสองคนอย่าลืมเด้อ
เออ
24นะคะ
เอา24
24นะคะอย่าฝ่าลงเดี๋ยวฟังว่า
<laughs>
เราเลยบอก
พี่น้องเลย
เราเลยบอกเบาต่อไปอีกไอ้ว่าเราเลยยางเนี่ยยางขึ้นมากลับมาหามือถือเห็นบัดนี้
เห็น
เห็นมือถือเรา iPhone 15
iPhone 15
แล้วมันเข้ากันกับบักลาข่อยได้บัด
อ่า
15นี่มันเข้ากันกับอายุบักลาข่อยได้บัด
อ่า
15นี่
เออ
iPhone 15ติเนี่ย
iPhone 15
ก็เลยตีให้เล่าว่าอาจารย์
อืม
อาจารย์ตีเป็นอาจารย์ อาจารย์เป็น7ก็เป็น8เด้ก็เลยวางสิอาจารย์นั่นน่ะ
อ่า
แล้วเป็นพระเพิ่นถือศีล
อืม
27เด้
เออ
227เด้
เออ
อืม
อันงวดก้อนก็ตีให้เล่า
อืม
งวดมันออก89เอา8 97เนี่ย79 เราอยู่หนองหานพูนตั้งฟังโขงพุ่นเราไปเดินธุดงค์
อืม
ครับ
ตีให้เล่าตีให้เล่ากันเลยเลยถือ97 79อันบอกไม่ออกในเด้ออาจารย์
ค่ะ
7997นั่นล่ะมันบ่แม่นตัวอื่นเลข3ตัว1 1 197 179
อืมงวดนั่นน่ะ
งวดมันออก97แต่คุณอยู่ฟังโขงพุ่นน่ะ
เออเอามางวดนี้บัดนี้
งวดนี้ก็เลยตีให้เล่าได้บัดนี้
แม่จีเขียนตัวไหนบาทนี่
อาจารย์
รออีก
คัน
นิดนึงพี่น้อง
ครับผม
คันตีคันให้ผู้ขาตีผู้ขากะสิว่าตีอาจารย์เป็น7เป็น8ก็ได้เด้
ครับ
ก็เลยวางสิเราเลยว่า8อันเราเลยว่า7 758แล้วก็784ระวังสิเราตีได้นี่
อ่า
เราตีได้พระอาจารย์เราตีได้
เขียนได้ยังไม่เหมือ
วันนี้ก็เลยว่าก็เลยตีให้แล้วพระอาจารย์ อย่าลืม24เด้อพระอาจารย์พวกผู้หญิงสองคนเด้อาจารย์กลับมาเด้ กลับมาหามือถือเลยมาพ้อมือถือ พระอาจารย์ เป็น7ก็ได้เป็น8ก็ได้เลยว่าจั่งซี้ เลยว่า
อย่าลืม24
784ก็ได้
784
แล้วก็847ก็ได้แม่นบ่
แม่น
อ๋อ เออได้ว่า อัน อาจารย์เนาะ
เออ
อาจารย์ไหม
เออ
พระเพิ่นก็สิเป็น
เออ
ถือศีลไหม
เออ
27ไหม ศีล8เนาะ
เออเออ
สิเป็น287บ่
ศีล
ก็บ่แน่7887มันดังคือหยังวันหนึ่งหั่น
เอออืม
ก็บ่แน่ล่ะ
อืม
แต่ว่า
อันนี้คือต่องวดพี่น้อง
ที่ต่องวด
สิประมวลให้มัน
แต่ว่าจังไปคัดเอา แต่ว่า15 14อย่าถิ่ม24อย่าถิ่ม
เน้นเน้นวงกลมไปเลย
ว่า
ผมก็ได้
4กับเขามาแล้วว่า43แม่นบ่43เออ แล้วบัดนี้3มาสองงวดแล้วดิ
เดี๋ยวท้ายๆมาเดี๋ยว
หามันเอา4 เข้ามา
ไปแล้ว
ปฏิว่ามาแต่ไสอีกละ
สิว่องบ่ท่านเดี๋ยวสิตกอันนี้เลขพระอาจารย์นะคะแปลปริศนาข้างล่าง
ครับผม
เอาแม่
ให้แม่เสมอเอาถือ
คือแม่ยกให้เบิ่งครับพี่น้อง
เรียกมาได้แม่เรียกมาก่อนก็ได้ยกมาโลดจับว่า
อ๋อเดี๋ยวได้แม่ได้
รอได้ทุกท่านได้ทุกคน
ได้ทุกคน
ตอน
เบิ่งได้กะ
พิจารณาเอา
พิจารณาเอา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มักจังซื้อบ่มักกะผ่าน
ขึ้นเดียว
แม่หา
ขึ้นเดียว
ไป
อ่ะก็มี1415ไงเลขพระอาจารย์
เลขตัวเดียวก็ฝัน
มันเข้ากัน
เอาตั้งที่แม่พ่อสไว้เดี๋ยว
หนึ่ง
เดี๋ยวช้าๆเนี่ย
15มันสิ
เอา
โกงกันกับเลข
แคปหน้าจอไว้ครับ
อ่า
ครับผมเนาะเฮงๆปังๆ
โอเค
รวยๆปังๆเด้อพี่น้อง
ครับผม
สุขๆมันๆครับพี่น้อง
ครับผมเนาะ
4114เนี่ย
เออ4114
สำหรับแม่เสมอ เนาะ ตามความฝันเพิ่นกับพิจารณาเพิ่งเอา
มีสำนี
ฝากก่อน
เพราะว่า
FC สุขุมสุคนสำหรับชุดต่องวดแม่เสมอครับผมขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับผมสวัสดีครับ
มันต้องสามมาอยู่หน้าอีหลี